สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การแคปเจอร์หน้าจอ ของ LINE นะครับ เนี่ยจากที่เราเห็น ภาพที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะแคปเจอร์เราจะต้องกด ปุ่มแคปเจอร์หน้าจอจากโทรศัพท์ปกติ ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับก็จะได้ภาพแบบนี้มานะครับ นี่เพื่อนๆก็จะไปเห็นที่ รูปภาพของเราแบบประมาณนี้นะครับ นี่ครับสั้นๆลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราจะซ่อนคนที่ แชทกับเราอยู่นี้ เราก็ต้องไปแต่งภาพนะครับให้มันเบลอๆนะครับแต่นี่ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆแตะที่ รูปภาพหรือว่าข้อความที่เราจะ อันนี้แตะค้างไว้นะครับแล้วก็เลือกคำว่าจับภาพเนี่ยฮะตรงนี้ นะครับ เราสามารถแตะเพิ่มได้นะครับข้อความที่เราจะ ต้องการแคปเจอร์นะครับ แตะยาวขนาดไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆตามใจเราได้เลย นี่ครับแตะยาวได้เลยนี่ฮะขึ้นมาขึ้นมาอย่างนี้ นี่ครับ ครับแล้วเพื่อนๆก็จะเห็น ชื่อของบุคคลที่เรา ร่วมสนทนาอยู่นี้โชว์อยู่นะครับ ถ้าเราอยาก ไม่ให้จะแสดงนะครับ เราแตะคำว่าซ่อนตรงนี้ครับเพื่อนๆข้างล่างนี้ นะครับ ก็จะกลายเป็นชื่ออื่นไปแล้วนะครับนะฮะ นี่ครับชื่อแมวน้ำ ผึ้ง แมวน้ำหนึ่ง นะครับ เนี่ย ลูกโอ๊กอะไรของเขาเนี่ยหลอดไฟ นะครับ ลูกแพรอะไรต่างๆเนี่ย นะครับถ้าเรายังไม่พอเราก็แตะเพิ่มนะครับนี่ครับ ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะแตะได้เลยนี่ครับแตะ หรือว่าเราอยากให้แสดงเราก็แตะกลับมา แต่นี้เราจะซ่อนนะครับ โอเคจากนั้นเรา ได้แล้วเราก็เลือกคำว่าจับภาพนะครับตรงสีเขียวนี้ นี่ ทีนี้เราก็มาแตะตรง รูปลูกศรชี้ลงนะครับนี่ครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้ในเครื่องนะครับ นี่ครับ ปึ๊บนี่ครับ นะก็บันทึกแล้วเราไปดูตัวอย่างของเราเลย นะครับ นี่ คือรูปภาพของเรานะครับ ที่เราแคปมานะครับ โอเค เป็นเทคนิคดีๆนะครับเพื่อนๆ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีเทคนิคดีๆผมจะมาแนะนำ ให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ